ตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้วครับ มีเรือสินค้าอีกหนึ่งลำนะครับ เข้ามาเทียบที่ ท่าเรือชุดบีครับ ใกล้ๆกัน ใหญ่ฮะใหญ่ลำนี้สิบเท่าไหร่เนี่ย น่าจะสิบหกแถวเหมือนกันนะครับ กำลัง ดันเข้ามาเข้าเทียบอยู่ครับ บรรยากาศหลังฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝน นิดหน่อยฮะ ตอนกลางวันก็ร้อนอยู่ฮะตัดมาตอนกลางคืน ก็ฝนตก เย็นๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปครับ ลำนี้ก็สิบหกเหมือนกันนะครับ ยักษ์เขียว